สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาอยู่กับรายการกาฟิลแคสเกมนะครับ สวัสดีครับทุกคนเรามาอยู่กับรายการกาฟิลแคสเกมเมอร์นะครับเรามาอยู่กับเซิร์ฟที่ผมสร้างเองกับมือแล้วก็กับคนที่เขามาเล่นกับผมครับ ตอนนี้คือมีคนมาเล่นกับผมหนึ่งคนเองครับคุณลองคิดดูครับ คือผมมาจากรายการกาฟิลแคสเกมเมอร์ nongfield ศูนย์หกครับ
ครับ
อะไรนะครับอะไรนะครับอะไรนะครับผมไม่ได้ยินครับ นี่ครับอันนี้ก็คือเป็น
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับวันนี้คุณคุณได้ออกรายการ nongfield ศูนย์หกนะครับ คือผมจะมา cast เกมนะครับวันนี้คุณโชคดีมากครับคุณได้ออก YouTube ครับคุณบอกชื่อมาเลยครับผมจะลง YouTube ครับ โอเคนะครับด่านแรกก็เป็นเลเวลที่หนึ่งครับ parkour level one ครับ เฮ้ยมีคนเกรียนมีคนเกรียน เกรียนเหรอคุณทำไมคุณทำแบบเนี้ย นี่คุณออก YouTube อยู่นะคุณออก YouTube อยู่นะ ทุกคนรู้นะครับว่าคุณชื่ออะไรครับแล้วคุณมาทำแบบนี้ครับ คุณทำให้ดีๆเลยนะ กระโดดให้ดีๆแต่อย่าไปทุบของเขาของคนอื่น
ช่างครับ
แบบนั้นแหละคุณได้ออกจาก YouTube โอเคครับท่านผู้ชมครับเรามาอยู่กับกาฟิลแคสเกมเมอร์ต่อนะครับคือตะกี้มีน้องคนหนึ่งเขาทุบกระจกผมไม่รู้เขาเป็นอะไรมากหรือเปล่า เย้เฮลุงพีเจอเพชรเราเย้โฮลุงพีเจอเพชรเราเย้เฮ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจะเห็นแบบ map ของผมมันแบบ ไม่ค่อยดีอ่ะมีเด็กแบบว่ามาตีกระจกผมอ่ะผม ผมว่าผมโกรธนะครับแต่ก็ช่างเถอะครับปล่อยเสือไปครับ โอเคครับอันนี้มาอยู่กับด่านแรกนะครับด่านแรกก็จะมีแบบ parkour level หนึ่งครับ แล้วคุณคุณมาตีผมทำไมครับคุณ T T A M I N H G F G ครับคุณมาตีผมทำไมอ่ะ
วันวัน วันหนึ่ง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมาที่
น้องน้องน้องครับน้องร้องเพลงเหรอครับ โอ้เสียงน้องก็ใช้ได้นะครับเนี่ย
เอาใช่นะ
เสียงเสียงน้องเขาใช้ได้มากเลยนะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับรายการกับฟิวแคสเกมเมอร์นะครับน้องน้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ครับถ้าเกิดดูช่องพี่ nongfield ศูนย์หก N O N G F I E L D ศูนย์หกนะครับติดตามช่องพี่ได้นะครับใน YouTube กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์นะครับ ขอบพระคุณมากที่มาเล่นเซิร์ฟผมครับ อืมคนสมัยนี้แล้วคุณมาตีผมได้อะไรอ่ะ คือคุณมาตีผมทำไมฮีโร่บายคือคุณออก YouTube อยู่นะ คุณคุณจัดสี่เจ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยคุณคุณออก YouTube อยู่นะคุณ ออก YouTube คุณออก YouTube อยู่ แล้วเห็นนิสัยคุณแบบเนี้ยคุณจะคิดยังไงสามสี่เจ็ด สี่หกหก คุณมาทำผมแบบนี้ ผมผมแคสเกมมาตั้งสามนาทีแล้วนะ อือหืองานต่อนะกระโดดกระโดดไม่พ้นสวัสดีทุกคน อือหือ ท่านผู้ชมครับมีคนโกงครับ มีคนโกงครับ มีคนโกงเซิร์ฟผมนะครับ เอาอันนี้มาทุบครับโอ้โหดูมันละก่อน ดูมันดูมัน โอเคนะครับกลับมาต่อ เกะกะ มากันต่อนะครับ โอเค คือว่าผมมา คือว่าผมครับมีเพื่อนชื่อว่าปั้นนะครับ นั่นแหละผมอยากจะให้เขาเล่น ผมอยากจะให้เขาเล่นด้วยมากครับเขาชื่อปั้นครับปั้นปั้นปั้นชื่อว่าอะไรนะเขาอยู่โรงเรียนสมภากับผมอะนั่นแหละ เขาได้ออก YouTube แน่แต่ถ้าเกิดเขาเขาต้องมาเล่นกับผมก่อนนะ ทุกคนสบายดีไหม ทุกคนสบายดีไหม สวัสดี เลี้ยวหลังให้ตายคงได้แค่ตัวยิงห้าม
พี่เฟียว
อะไรนะ อะไรนะคุณรู้จักผมเหรอ ต่อให้เชือกวิเศษผูกลากไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว ว้าวว้าวว้าวเมื่อรักมันทำให้เธอหักใจเกินไปมากกว่าเท่านั้น อย่า
พี่เฟียวนี่น้องกับพี่ต้นนะ
อะไรนะ ใครครับใครครับ แมน เออคุณชื่ออะไรนะครับ คุณที่คุณที่บอกผมอะครับ คุณคุณชื่ออะไรครับ แล้วทำไมคุณถึงรู้จักชื่อผมครับ ผมอยากรู้ ผมอยากรู้ทำไมคุณรู้จักชื่อผมด้วยอะ เตียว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 พยายามจนหมดปัญญาได้เวลาก้มหน้ารับกรรมยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ ในเวลาที่เธอมองกันบอกอะไรกับฉันมากมาย
ฟิว
ใครอะใคร รู้จักพี่ด้วยเหรอ
ฟิว
รู้จักพี่ด้วยเหรอ น้องรู้จักพี่ด้วยเหรอ น้องรู้จักชื่อพี่ได้ด้วยเหรอ น้องรู้จักได้ไง ได้เวลาก้มหน้ารับกรรม ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้นลำบากใจ เฮ้ย มาตีผม คุณมาตีผมทำไม คุณมาตีผมทำไม ดูครับ คนนี้ครับ เขาตีผมครับ เขาตีผมนะครับ ได้ลง YouTube ครับคนนี้ คน คนนี้ คนนี้ได้ลง YouTube ครับ ตีผมครับ ข้อหาตีผมครับ ลง YouTube แน่ ลง YouTube แน่ ลง YouTube แน่ ไม่ต้องทำมาเป็นคุณ คุณมาตีผมแบบนี้ อ่า
มีคนไทยอยู่ไหม
ผมครับ ผมคนไทยครับ ผมเป็นแอดมินครับ ต่อให้เชือกเศษพวกเราก็ไว้เหนียวลังตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งได้แค่ไหน ยิ่งเก็บตัว ว้าวว้าวว้าว จะฮ่าฮ่า จะฮ่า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  เรื่องรักมันทำให้ฉัน
ฟิวอยู่ไหน
ใครครับ เมื่อกี้ใครเป็นคนพูดครับ
มีคนไทยอยู่ไหม
ผมคนไทยครับ ผมเป็นแอดมินครับ ต่อให้เชือกเศษพวกเราเอาไว้ลูก ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ อีกครั้ง ใจยามตลอดยา อืม โอ้ แตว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  แตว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 โอ้ยขอโทษครับแตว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  มีคนไทยใช่ไหมครับ ตอบด้วยตอบแอดมินด้วยไม่งั้นคุณโดนเตะออกจากห้องแน่ ฮัลโหลได้ยินเสียงผมไหม ไทยได้ยินผมไหม ยินผมยิน ผมไหม ไทยได้ยินผมไหม ตายเชื่อพิเศษผูกล็อกเอาไว้เหนี่ยวลังให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยึดแค่ไหนก็ยิ่งเก็บตัว
คุณฮีโร่บายคุณใช่คนไทยไหม
โอ้โหผมเป็นคนไทยนะคุณ ผมเป็นคนไทยเนี่ยผมเป็นแอดมินเซิร์ฟเลยเนี่ยผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ตอนนี้มีคนอยู่กับผมสองคนนะครับ เฮ้ยปั้นคุณใช่ปั้นเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเราฟิวปั้นปั้นหรือเปล่าปั้น ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนปั้นใช่ใช่ใช่ ใช่เพื่อนเราเปล่าเพื่อนเราชื่อปั้นอะ ปั้นเปล่าปั้นเปล่า นายชื่อปั้นเปล่า เฮ้ยอย่าเข้าไปตรงนั้นคุณอย่าเข้าไปตรงนั้นอย่าเข้าไปตรงนั้นนี่มันเป็นด่านขี้โกงเฮ้ย เราก็ฟิว เรา ก็ฟิว เราก็ฟิว ต่อให้เชือกพิเศษปั้นได้ยินเสียงเราเปล่า ไม่ใช่เพื่อนนะฟิวนะคนเนี้ย ได้ยินเสียงเราเปล่า ได้ยินเสียงเราเปล่า ได้ยินไหม ยิน ไหม ได้ยินไหม ปั้นได้ยินเปล่า เฮ้ยได้ยินเปล่าได้ยินเปล่านายนายได้ยินเปล่า ผมไม่เปิดเสียง ดูเพื่อนผมเปล่า อยู่โรงเรียนอะไร โรงเรียนอะไร ต่อให้เชือกพิเศษผูกรักเอาไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไหร่ยิ่งยิ่งแค่ไหน ยิ่งเห็นแก่ตัว ว้าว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 คุณเปิดเสียงดิ คุณ เปิดเสียงดิ เปิด เสียงดิ เสียงดิ คุณเปิดเสียงดิ คุณได้ยินเสียงผมเปล่า คุณเทนเฟกเออร์อะไรนั่นอะ ได้ยินผมเปล่า ผมเป็นคนไทยนะ คุณเป็นคนไทยเปล่า นี่ แล้วคุณมาตีผมทำไม ได้ยินเสียงผมเปล่า ฮัลโหล นี่คนไทยเปล่า คนไทยเปล่า คนไทยแล้วตอบด้วย ได้ยินเราเปล่า ได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า
สวัสดีครับ
ได้ ได้ยินผมไหมครับ ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหม ต่อให้เชือกพิเศษพูดละก็ไว้เหนียวรั้งให้ตาย ได้แก่ตัว ยิ่งห้ามเท่าไร ยิ่งยิ่งแค่ไหนก็ยิ่งเจ็บตัว ว้าว ทุกคนนุกทุกคนเอ้ย เดี๋ยว ทุกคนคุณไม่ออกรายการน้องผมนะ ลาเพียงเท่านี้นะครับ